ดูครับ วันนั้นชั่งได้เท่าไหร่วันนั้น
3 ตัน 9
3 ตัน 9แล้วความสูง3 เมตร นี่นะครับ ครับผม พบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีครับควานหง
ครับสวัสดีครับ
โอ้มาถูต้นไม้ไกลแถววันนี้ ก็นี่คือพลายโชคชัยนะครับนี่ อายุกี่ปีแล้วครับ20 ปีแล้วนะครับนี่ โอ้ ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะครับนี่
แถวบ้านไม่มีต้นไม้
มาถูไกลเลยเนาะ
เฮ้ยมา
เพิ่งหายตกมันบ่
หายนานแล้วครับได้เดือนหนึ่งแล้ว
ไม่ออกแล้วใช่ไหม
ไม่ออกแล้ว
ทับตัวเมียไหมนี่
อะไรครับ
ทับตัวเมียไหมตอนนี้
เหมือนว่าจะไม่ค่อยคิดนะครับแต่พับอยู่ครับ
ทับเหมือนเดิมแหละแต่ว่าไม่ค่อยขึ้น
มันไม่ค่อยขึ้นมันร้อนครับ
อ๋อ
ไปแห่บ้างงานบ้างครับ อยากเดินแห่งานบ้างครับ
กินต้มไก่
กินต้มไก่บ้างครับ
โอ้ธรรมดาเลยครับ
อยู่ในบ้านไร
ก็เป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะหล่อเลยนะครับเชือกนี้นะครับนี่ หุ่นดีครับสมส่วนครับ ดูครับ วันนั้นชั่งได้เท่าไหร่วันนั้น
3 ตัน 9
3 ตัน 9แล้วความสูง3 เมตร นี่นะครับ ช้างเชือกนี้นี่อายุ20 ปีแต่ชั่งได้3 ตัน 9นะครับนี่3 ตัน 9กับความสูง3 เมตร ก็เป็นช้างที่ อนาคตไกลอีกหนึ่งเชือกนะครับ ก็เป็นพ่อพันธุ์ด้วยนะครับนี่ มีลูกทั้งหมดกี่เชือกแล้ว ก็มีลูกทั้งหมด5 เชือกแล้ว ตัวผู้ ตัวผู้3ตัวเมีย2
เฮ้ยมา เฮ้ยมาป้า ยาเลยส้มตะพุกลูกนี่ยาเลย
ก็ถือว่า เป็นช้างค่อนข้างที่จะหล่ออีกหนึ่งเชือกเลยนะครับนี่ หล่อมากเลยนะครับ รับงานไว้กี่งานแล้วครับ
ยังไม่มีงานเลยครับ มีแต่สงกรานต์นี่แหละครับงานสองงานนี่แหละ
อ๋อช่วงสงกรานต์ อยู่แถวไหนครับ
ไม่ไกลนะครับ แถวบ้านนี่แหละครับร้าน ราคา
ปกติแล้วนี่เขาตกมันเดือนไหนครับปกติแล้ว
มิถุนาครับ
มิถุนา
ครับ
ประมาณกี่เดือนครับ
ก็คิดดูแต่มิถุนาจนถึงกุมภานู่น
มิถุนากรกฎาสิงหา ตุลา
กันยาตุลา
สิงหากันยาตุลา แล้วก็กุมโอ้
สิงหาธันวามกรากุมภา
6-7 เดือน
นี่มีนานี่ครับเพิ่งได้ ช่วงกลาง
ประมาณ7 เดือน
ประมาณวันที่20 กุมภาพันธ์ครับได้
กำลังได้ขี่ใช่ไหม
ครับ
โอ้คือว่าตกนานเหมือนกันนะครับนี่
โอ้ย
ตกนานครับเป็นเพราะเขาทับด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับถ้าไม่เอาตัวเมียเข้าทับ ก็ไม่ออกหรอกครับ มันจะหยุดช่วงนั้นหยุดครั้งหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้เอาตัวเมียเข้าก็ไม่ตกหรอกครับ
อ๋อ
แต่มันก็เหมือนกับตกมันนี่นี้แหละโอ้ยนะ โอ้ย ฮะ
<laughs>
ยานี้ก็ได้กระส้มเดือนหลอนยานึงรอเนาะ ให้กินน้อยใครมียาเยอะ ให้แต่ตาหนูกินโบ ดูเลยครับที่ใครเยอะนี่
ก็ธรรมดาแล้วครับอยู่นู่นไม่มีต้นไม้เนาะ
ครับ
อยู่นี่ต้นไม้เยอะนะครับ ก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมครับนี่
ครับ
ตั้งแต่อายุกี่ปีครับนี่
ผมก็จับบ้างปล่อยบ้างครับผมมาจับเทๆตั้งแต่อายุ20นี่
อ๋อ แสดงว่ามีควานหลายคนใช่ไหม
คนโกรธกับพ่อครับ
มีประมาณกี่คนครับ
สองสามคนนี่แหละครับ ตอนเด็กๆครับใครก็จับได้ตอนเด็กครับ
ตอนเด็กก็นิสัยเขาก็ยังเด็กๆเนาะ
ครับ
ไม่เหมือนตอนโตนะครับ ตอนเด็กก็ถือว่านิสัยดีไหมครับ ก็ดีตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ
ก็ดีตั้งแต่เด็กครับ
ก็ ภาษาวัยรุ่น เขาเรียกว่าตามภาษาวัยรุ่นเนาะ
ครับ
ก็จะมีขี้ดื้อบ้างก็ธรรมดาแหละครับช้างวัยรุ่นเนาะ
ธรรมดาแหละช่วงนี้ก็ห้าวบ้างอะไรบ้างนะกำลังห้าวเหมือนกันเลยช่วงนี้
ช่วงนี้ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็เราก็ แต่กับมือเราก็ถือว่าดี
ครับ
ดีมากๆครับผม สำหรับมือเรานะครับ เขาเลือกควานไหมครับนี่เขาเลือกไหม
เลือกอยู่ครับ
เขาเลือกควานเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ก็แสดงว่ามาอยู่กับเราตั้งแต่7 ปี
ครับ
ประมาณ7 ปี
เอ๊ะเฮ้ย
ตั้งแต่7 ปีนี้คิดว่าเขาจะตัวใหญ่ขนาดนี้ไหมครับ
ไม่ครับเมื่อก่อนผมเล็กๆงาก็ไม่ออกครับ
ก็ตั้งแต่เด็กๆมานี่ผมไม่คิดว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับผมก็เคยเห็นตอนเด็กเหมือนกันนะครับ งาเล็กๆไอเขาเรียกว่างาเข้ากันตอนเล็กๆเนาะ
ครับ
แล้วก็ตัวก็ผอมๆเรียวๆไม่คิดว่าโตขึ้นนี่จะหนาจะตัวหนาตัวบางใหญ่ขนาดนี้นะครับเนี่ย
ครับ
ช้างเชือกนี้ผมเห็นตั้งแต่ตอนอายุประมาณ น่าจะประมาณ 7-8 ปีนี่แล้วมั้ง
ครับ โอ้ย ยาเรียนในราชาบท
ก็
เออส้ม
ตกมันครั้งแรกนี่ตอนอายุกี่ปีนี่
14ครับ
อู้เอา14 ปีเลยนะ
ครับ
ทับเป็นเลยใช่ไหมตกดิ
ทับกำลังหัดทับครับตอนนั้น
อ๋อกำลังหัดทับ
ทับไปแล้วครับก็เลยได้เวลาแล้ว
ทับเสร็จทับเป็นแล้วก็เลยตกเลย
ครับ
อ๋อ
ใช้เปิดบ่อน้ำมันมั้งครับตอนทับ
สุดยอดครับผม ก็ถ่ายแต่ข้างหน้านะครับนี่เขาไม่ยอมหันมาสักทีเลยนี่ <laughs> เขาเห็นหญ้าอยู่ฝั่งโน้นนะครับนี่
เฮ้ย เดินนะ เดินเข้ามา เวลาจะห้ามเวลาเดิน มาเดินมา
ก็เขาเรียกว่า เป็นช้างที่มีหุ่นดีมากเลยนะครับนี่ ดู FC ครับดูสิครับ หุ่นนี่อู้ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ สีผิวสีอะไรนี่อู้สุดยอดจริงๆครับ ดูครับ พลายโชคชัย
ใช่พูดเลยครับ
พลายโชคชัย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ทั้งน้ำทั้งหญ้าครับ
<laughs> เขาบอกว่าเอาไปเลยครับเต็มที่เขาอะเต็มที่เลยครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับความหล่อความใหญ่นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับนี่ ก็ปีหน้าก็เอาให้ถึง4 ตันนะปีหน้า
ถ้าช่วงมันก่อนตกมันไปเลยถึงรู้ครับตอนมันตกมัน
มาชั่งตอนหลังตกมันแล้วเนาะ
ครับ นี่มันจอยผอมมากเลยนี่ครับ
ตอนก่อนตกมันนี่ได้อยู่นะ4 ตัน
ได้ครับผมว่า
4 ตันกว่าอีกเลยเนาะ
เฮ้ย
ควานบอกว่าก่อนจะตกมันนี่ได้อยู่ประมาณ4 ตันกว่าๆนะครับ
อันนี้ถือว่าผอมนะครับนี่
ก็ยังถือว่าลดนิดนึง เนื้อตัวนี้
เพราะว่าอันนั้นมันไม่ทำงานครับ
อันไหนครับ
โอ้ย
ก็
ไอ้โต๊ะพุ่งนี่เจียงไงไอ้โต๊ะพุ่งมาเตะนี่
ไม่ค่อยห้าวเท่าไหร่
ครับ หลักๆเรื่องหญ้าช่วงนี้
ก็กินบำรุง
กินบำรุง
เขาเรียกบำรุงอย่างเดียว
ตกมัน
บำรุงหา เขาเรียกบำรุงครับบำรุงไม่ใช่นี่นะครับบำรุง
เดี๋ยวใกล้จะถึงอีกแล้วนี่มิถุนานี่
ใกล้แล้ว
ไม่กี่เดือนนี่
<laughs>
ผมว่าจะให้มันตกก่อนมิถุนานะจะทับตัวเมียบ้าง
เขาออกตรงกำหนดเลยไหมครับ
ลงครับ
ตรงทุกปีเลย
มิถุนาครับ
คือวันมิถุนายนนี่คือออกเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้เอาความหล่อของพลายโชคชัย ประวัติคร่าวๆครับประวัติคร่าวๆของพลายโชคชัยมาฝากนะครับ ไม่ใช่มีช่องด้วยเหรอ มีช่องไหมนี่
มีครับ
ชื่ออะไร
โชคชัยครับ
พลายโชคชัยนะครับฝาก
พลายโชคชัยเลยครับ
FC ไปช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับเทปนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ควันหงส์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ